สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชม ที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้นะครับ ก็จะมาติดตาม ดูทุเรียนอีกหนึ่งต้นนะครับ ที่กำลังติดดอกนะครับ ทุเรียนที่สวนก็จะมีการติดดอกอยู่2ต้นนะครับ ก็ตามคลิป ที่ได้ลงไปนะครับ ที่ทำแล้วก็นำเสนอเพื่อนๆไปนะครับ ต้นก่อน ที่ทำคลิปไปต้นนั้นนะครับ เป็นต้นที่มีการใช้ปุ๋ย ซึ่งเป็นปุ๋ยตัวกลางแล้วก็ตัวท้ายสูงนะครับ หลังจากใช้ปุ๋ยไปหนึ่งครั้ง ก็มีการติดดอก จะมีกิ่งที่ติดดอก ก็ หลายดอกเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีอีก2กิ่ง ที่ติดดอกอย่างละช่อนะครับกิ่งละช่อ2ช่อนะครับมันจะมี3กิ่งนะครับต้นนั้น ส่วนต้นนี้นะครับ ต้นนี้ ไม่ได้ใช้ปุ๋ย ตัวกลางแล้วก็ตัวท้ายสูงนะครับ ก็เป็นการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ขี้ไก่ แล้วก็เป็นปุ๋ย อินทรีย์เคมีร่วมอยู่ด้วย แล้วก็ใช้ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ สูตรเสมอก็คือ NPK นะครับ ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมนะครับก็ใส่มาตามปกติ แล้วก็ มีการ ฉีดพ่นธาตุรองอาหารเสริม ให้เหมือนกันนะครับ จะแตกต่างกันเฉพาะปุ๋ยเคมี ที่เป็น ตัวกลางแล้วก็ตัวท้ายสูงนะครับ คลิปก่อนนะครับ ที่ได้ทำลงไปก็จะมีดอก ออกมาเล็กๆนะครับออกมา เพิ่งจะ เลยตาตุ่ม นะครับ เป็นตาตุ่มแล้วก็ลักษณะคล้ายๆจะเหยียดตีนหนูออกมานะครับต้นนี้ ก็น่าจะมีอยู่ช่อหนึ่งหรือ2ช่อนี่แหละนะครับคลิปก่อนที่ผมทำไป วันนี้ก็จะมาเห็น การแทงดอกออกมานะครับเพิ่มอีกมาหนึ่งเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งกิ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ว่ามันจะมีกี่ช่อดอกนะครับ จริงๆแล้วผมก็อยากจะให้ต้นนั้นนะครับ อยากจะ ให้ต้นนั้นติดดอกด้วยนะครับต้นนั้น พอดีผมไม่ได้ทำนะครับไม่ได้ลองปุ๋ยก็เป็นการใส่ปุ๋ยให้มาเหมือนกับต้นนี้แหละนะครับ ก็ปลูกพร้อมกันนะครับสองต้นนี้ ปลูกก่อนต้นที่ ติดดอกต้นก่อนนะครับ ปลูกก่อน2เดือนนะครับ ก็วันที่ 28 มิถุนายน นะครับเดือนมิถุนายนที่มาถึงเนี่ยนะครับ ก็จะมีอายุครบ4ปีนะครับ ต้นนั้นนะครับทำไมผมถึงเสียดายนะครับ ไม่ได้ทำนะครับไม่ได้ใส่ปุ๋ยตัวนั้นนะครับ ต้นนั้นผมตัดยอดนะครับตัดยอด เพื่อให้ แฉนนะครับกิ่งเขาเนี่ยกลาง แล้วก็ใหญ่นะครับ กิ่งเขาจะใหญ่นะครับ กิ่งมันจะกลางแบบ ออกอย่างดีนะครับผมว่าสวยนะครับ กิ่งเขาจะกลางแล้วก็เป็นกิ่งที่ใหญ่นะครับ เขาจะใหญ่ขึ้นตามลำดับนะครับไล่ขึ้นไปใหญ่ใหญ่ขึ้นไป จนถึงตรงกลางลำต้นเลยนะครับเนี่ยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวปีนี้นะครับปีนี้แหละ เข้าปีที่4นะครับผมจะลองทำดูนะครับ จะลองทำดูก็ต้นนั้นกับต้นนี้แล้วก็ต้นที่ เป็นดอกต้นก่อนอยู่แล้วนะครับผมก็จะทำเหมือนกันนะครับ มันก็จะมีอีกต้นหนึ่งนะครับต้นที่อยู่กลุ่ม3ต้นต้นโน้นนะครับปลูกพร้อมกันกับต้นนี้นะครับ อายุก็เท่ากันปลูกวันเดียวกันนะครับต้นนั้นครับ ใหญ่นะครับต้นนั้นพอๆกันแหละครับเนี่ยกิ่งก้านเขาใหญ่มากนะครับ ปีนี้ก็น่า จะลองดูนะครับ มาดูนะครับ ดูดอก คลิปก่อนนะครับ มันก็จะมีช่อดอกช่อนี้น่าจะเห็นช่อเดียวนะครับ โฟกัสไหม กล้อง นี่ครับ ตัวนี้นะครับที่เห็น อันนี้คือดอก นะครับ ดอกก็จะไม่โตเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นดอกเล็กๆอันนี้ก็เป็นตุ่มขึ้นมาผมก็ไม่แน่ใจนะครับนี่ครับเล็กๆนะครับ มันอาจจะไม่ชัดเจน อันนี้ก็อีกดอกนึงนะครับเนี่ย ขยับลงมานะครับตัวนี้ ก็น่าจะชัด ก็น่าจะใช่นะครับน่าจะใช่ ขยับลงมาก็เป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้นี่ครับ ดอกนะครับเป็นดอก ขยับ ไป เข้าไปใกล้โคนกิ่งตัวนี้ก็ใช่นะครับตัวนี้ก็ใช่นี่ ดอกเหมือนกัน แล้วก็ นี่ครับที่โคนกิ่งเลยนะครับ ตัวนี้ก็ ใช่นะครับ นะครับ ก็จะมี1 2 3นะครับ4 5ถ้าตัวนี้ใช้ก็6นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับตัวเล็กนะครับนี่ดอกนี่น้อยๆเนี่ยครับน่าจะ7ตัวนี้นะครับถ้าใช่นะครับเนี่ยมันจะมีอีก กิ่งนี้นะครับ กิ่งเล็กนะครับกิ่งเล็ก ก็ไม่รู้จะยังไงนะครับ ก็ลองให้เขายืดยาวออกมาก่อนนะครับ ค่อยว่ากันนะครับจะเป็นยังไง อันนี้ก็อีกกิ่งหนึ่งนะครับ ที่เห็นออกมาล่าสุด นี่ครับ กิ่งนี้นะครับมันก็อยู่ใกล้กัน กิ่งนี้มันจะเบี่ยงไปทางนั้นนะครับ ต้นกิ่งนะครับต้นกิ่งตัวนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะใช่ไหมนะครับนี่ อันนี้ครับคล้ายๆนะครับคล้ายๆคล้ายๆตาดอกนะครับเนี่ย เหยียดออกไปนะครับ แต่ตัวนี้น่าจะชัดเจนนะครับตัวนี้มันจะมี2นะครับมันจะออกมา มันจะเป็นช่อเดียวกันนะครับเนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับเนี่ย2นะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับใช่ไหมนะครับ ที่แน่ๆก็คือตัวนี้นะครับ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ กับการปลูกทุเรียน ที่ ไม่ได้ใช้ปุ๋ย ตัวกลางและก็ตัวท้ายสูงนะครับต้นนี้ ธาตุรองอาหารเสริมก็เหมือนกันนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ให้รับชมดูนะครับ ต่อไปว่า ยอดนะครับไม่ใช่ครับดอกที่ออกมาเนี่ยนะครับ เขาจะพัฒนาเขาจะโตได้ขนาดไหนนะครับ กิ่งก็ไม่โตเท่าไหร่นะครับ ปีนี้เข้าปีที่4เลยปีที่4ไปนะครับ ประมาณพฤศจิกานะครับเดือนพฤศจิกาเดือนปลายปีนะครับก็จะลองดูนะครับ ลองทำเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณ เพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ